ห่อละ9 บาท
ใจซิมหอยแครง มันจะแซ่บอะ
หอยแครง
ใหญ่งั้นเต็มแบบเต็มเลยจ้ะ หอยเต็ม
กุ้งสด เอ้ย กุ้งสดจ้ะ
อืม
มาจากแซ่บๆน้ำกัน กินเลย ดก สดเก็บหมูมาแล้ว
สดเป็นตาแซ่บ
โคตรอร่อย ครับหมู แซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้อง
กุ้งสุกจ้ะ
อืม
กุ้งหวานป่ะ จุ่ง
มี หอยแครง กุ้งสุก กุ้งสดนะคะทุกคนวันนี้มื้อนี้น้องจ้าบอกว่า เอาบ่เผ็ดแห้งมาค่ะ
ดีเซตา
มา หยุม เส้นขนมจีนตำหมี่คือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋ามาจ้ะ ห่อละ9 บาท หนูต้มกี่ห่อ
สองห่อ
แซ่บ นัว
ใจซิมหอยแครง มันจะแซ่บอะ
หอยแครง
ใหญ่งั้นเต็มแบบเต็มเลยจ้ะ หอยเต็ม
กุ้งสด เอ้ย กุ้งสดจ้ะ
นั่นน่ะปลาร้า อืม
ครับบุลุ อ่ะกุ้งสุก ป้าอยากกินแบบตัวมีหัว หวาน เส้นจ้ะ เอา หมุนยังไง มาจ้ะแซ่บๆ นำกัน
กินทั้งหางน่ะบ่ป้า
กินได้เบิด ครับ
จับ
เบิดหางบ่ หอยแครงเป็นไง
หอยแครงหวาน
พี่น้องจ๋า หอยแครง อู้
โอ้โห
ใหญ่มาก
ป๊าด
กินได้บ่ล่ะ หอยที่แหล่เนี่ย มาจ้ะ หอยแหล่ๆ
บ่คายบ่ บ่คายเลยบ่
เต็มปาก คายยังวะ เป็นไง
ให้มันเต็มปากเนาะ
แคบหมู สั่งมาโลหนึ่ง กินบ่เบิดจักเทื่อ เอาเปล่าค่ะ เห็นว่ามากินหัวกุ้ง
ต้องหนุ่ย ต้องหนุ่ยกินบ่ได้ป้าก็กิน ต้องหนุ่ยขาขาอึ่งป้าเอาหัวกุ้ง
หักปลาแห้ง เอาเขาเอาหัวหายพี่น้อง จะหวานหัวกุ้ง หอยแครงลูกเอาไหม แบบ ห่อละ9 บาทพี่น้องนะเส้น
หลายเนาะ หลายหลาย
หลายผู้ใดอยากกินก็ พิมพ์ว่า อยากกินขนมจีน9 บาท 10 ห่อ90 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน
เอาไว้เรือนนี่บ่มีบูดบ่มีเน่าเนาะ ขนมจีน
แซ่บ
โอ๊ย
โอ้ยดีใจตากันละบัดนี้
มันจะหยุมเลย <laughs> หยุมอีหลี
แคบหมูก็อร่อย กุ้งสด
อืมป้า
มามา บ่กินบ่
นี่เนื่องจากบ่อยากกุ้งสด
จ้าบ่อยากกินกุ้งสดไปค่ะพี่น้อง
อยากกิน อยากกินกุ้งสุกอย่างนี้
มาจ้ะ กุ้งสด
มันแบบนี้ อุ๊ย กระเด็น มันเป็นสีตีหอยแครง มีแต่กินบ่ได้สังเกตมัน
มันตัวหน่อยเลยบ่สังเกตหรือเปล่าบ่ค่อยได้กินตัวใหญ่หรือเปล่า เป็นไงเต็มปากเต็มคำแคบหมู กินกับก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยกินกับก๋วยจั๊บก็อร่อยกินกับส้มตำก็อร่อย เป็นอย่างปะ โอ้ยแซ่บ จ้าบ่กิน เซ็ตปะ มาจ้ะ อ๋อ สาวไปลูก โอเค แคบหมู
เล่มแคบหมู
เอากุ้งจ้าพวกว่าจะเขือ
ป้ากินข้าวเหนียวหรือเปล่า
จักหาง หกตัว แซ่บจ้ะพี่น้อง เบิดเสียดาย ลอยน้ำองลองอยู่ แคบหมู แซ่บจ้ะ
ส้มตำยามดึก
กินตอน 2 ทุ่มนะคะ ทุกคนค่ะ เอาละค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณด้วยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง มื้อนี้ก็เบียร์กับน้องจาขอตัวลาไปก่อน น้องจาก็สิกลับหอละจ้า มื้อนี้กินคลิปอีกโดนพุ้นละ จังสิได้มาพ้อกันจ้ะพี่น้องจ้า ผู้ใดถามหาก็คือ น้องจาไปเรียนแล้วนะคะทุกคน ก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกินคลิปด้วยนะคะ โอเคค่ะ ผู้ใดอยากติดตามน้องไปติดตามที่เพจจ้าจาชาแนลนะคะทุกคน เอาละค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ